กรณีไปตรวจดูรายชื่อตัวเองที่บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว ปรากฏว่าไม่มีชื่อ หรือชื่อตกหล่น ท่านก็สามารถไปเพิ่มชื่อต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นได้ โดยนำสำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ไปขอเพิ่มชื่อต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นนะครับ หรือกรณีที่ปรากฏว่ามีชื่อบุคคลอื่นนะครับ อยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง โดยบุคคลนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งนะครับ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเอง หรือเจ้าบ้านก็สามารถที่จะไปขอถอนชื่อ โดยไปยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่น เพื่อให้ถอนชื่อบุคคลดังกล่าวออกจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้เช่นเดียวกัน โดยใช้แบบฟอร์มสส หนึ่งทับเจ็ดนะครับ ใช้ในการยื่นคำร้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นภายในวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบ วันนั่นเองครับ